J K จันทร์อังคารพวกกู J K G T R พวกกู V A K กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน G T A จันทร์อังคารพวกกู J K G T R พวกกู V A K กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน G T A
คุยไกลคุยไกล
ไม่กล้าพี่
อ่ะฮะอุ้ย
เอ้ยโทษครับคุณผู้หญิงสวย
ขอกล่องซ่อมได้ไหมคะ
โอ้ยโอ้ยได้ครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ
โอ้โห แล้วมึงมาคุยกันตอนนี้เดี๋ยวก็โดนชนหรอก
ไม่เป็นไรเพื่อเขาผมยอมเจ็บได้
เอ้ยแล้วทำเอยเอออันเนี้ยคือรถเขาบักปะหรือตัวเขาบัก
เดี๋ยวมึงมาโดนชน โอ้โห
เลขอะไรครับคุณผู้หญิง
เลขสามสี่เจ็ดค่ะเอ้ยหลบก่อนไหมมันเดี๋ยวโดนชน
เอาให้แล้วนะครับ
โอ้ย ไอ้ต๊อกต๊อก
ขอบคุณ
ชื่ออะไรเหรอ
คุยคุย
ค่ะ
ครับเนี่ยชื่ออะไรเหรอครับ
คุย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 ก่อนคุยก่อน
ชื่อเบฟค่ะเบฟที่แปลว่าที่รักอะ
อุ้ย
โอ้โหแล้วมีที่แล้วมีที่รักหรือยัง
ไอ้ต๊อดกูออกจากกูออกกูออกไม่ได้รถบัสอ๋อโอเคโอเคครับ
แล้ว แล้วมีที่รักยังครับ
เออ
แป๊บแป๊บนึงครับขอย้ายรถก่อนครับแป๊บนึงนะครับอย่าเพิ่งคุยครับอย่าเพิ่งคุยครับแป๊บนึงครับ
มีอยาก อยากอยากอยากมีเพิ่มได้ไหมอะคะ
ไอ้ต๊อด
โหได้ครับผมครับ มีแฟนยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่แนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเปานะครับ
เอยเอยเหยียบเหยียบมาทางนี้ก่อนเดี๋ยวรถชนค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ อ๋อเกงโฮเอ็มปะเนี่ย
ไอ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 อันนี้มีแฟนแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อะไรให้คือมันก็อยู่ในสถานะที่คลุมเครือหรือเปล่า
ขอบคุณครับ คลุมเครือเหรอครับ
คืออะไรครับ
ชัดเจนอยากชัดเจนไหมครับผม
อยากใส่แว่นแล้วอะค่ะอยากมีคนตัดแว่นให้หน่อยได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
ผมไม่ถนัดตัดแว่นผมถนัดตัดใจคนบางคนนะครับ ให้ออกจาก
งั้
<laughs>
คุณน่ะแล้วไม่มีผมแทนได้ปะ
น งั้น อ๋อนึกว่าจะตัดใจจากเราซะอีก
อืม
น่าชอบมาหย่อนมุกให้ผมหลงรักแล้วก็จากผมไปอีกแล้ว
ผมตัดใจก่อนได้ไหมครับ ถ้าเสียงแบบเนี้ย เอ้ยอย่าแทรกดิสัตว์เอ้ย
อืม
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงครับ
ไม่ไม่ต้องแย่งกันค่ะวันคู่วันคี่ก็ได้
อ๋อได้ครับงั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ สิบแปดวันนี้วันคู่งั้นผมเลือกวันคู่ครับ
อ่าขอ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 ก่อนได้ไหมผมอยากเป็นคู่เขาอ่ะพี่
โอเคครับ
ได้ได้กันครับ
อ่ะครับครับครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ่ะ
ไอ
ชื่อชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อต๊อตตี้ครับ
แม่ให้มีหวานใจอะยัง
อ๋อมีให้มีอยากให้มีอยู่ครับตอนนี้หาอยู่ครับแต่หาไม่เจอครับ
เราเราเมื่อไหร่จะเจออะคะ
ก็เห็นเจอใครก็พูดแต่อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
อะไรพี่ผมเพิ่งเจอคนนี้คนแรกเลยตั้งแต่เข้ามาประเทศ
ใช่เหรอ
ยังไม่ยังไม่เคยเจอผู้หญิงเลย
คือคือคือเธอพูดพูดแบบนี้กับทุกคนหรือเปล่า
อืม
ไม่ครับคนนี้คนแรกเลยครับ
แต่เห็นคนเมื่อวานก็พูดแบบนี้นะ
ใช่
ไว้เมื่อวานไหนเมื่อวานนี้ผมยังไม่ได้พูดเลย
สันดานหมา
ผมยังไม่ได้พูดนะ
เป็นเป็นแท็กซี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ไปแท็กซี่ตลอดชาติครับ
โอ้โหพี่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
<laughs> หยอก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 
คือคือจะเป็นตลอดไปเลยเหรอ เป็นแท็กซี่เราเลี้ยงไว้เลี้ยงเราไหวปะ
เฮ้ย
ไหว
อ๋อโอ้โห อยากได้อะไรบอกผมแค่นั้นแหละครับ
ไหวครับ ไหวเลยครับเอาเนื้อไปลองก่อนสักชิ้นหนึ่งไหมครับ
หิวหิวข้าวพอดีเลยค่ะ
อุ๊ย เลขกระเป๋าอะไรครับผม
ผมเอง
กระเป๋าสามสี่เจ็ดค่ะ
ผมเองผมเองผมเองพี่
อ่าอ่าได้ได้ได้
เนี่ยครับ
โอ้โห
เออขอบคุณค่ะ
มีเดียมแรปะเนี่ย
ครับผม แล้ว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 แบบมีอยากให้อยากเปย์อย่างอื่นอย่างเงี้ยครับอยากห่มผ้าให้หลานอย่างเงี้ยมีป่ะครับ
อะอะไรนะคะ
ปู่ห่มผ้าให้หลานนะครับ
ห่มผ้าให้หลาน
ไอ้ตอสแต่มึงก็แบบ ชีวิตมึงก็ผิดหวังมาทั้งชีวิตเลยไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ครับพี่
อืมมึงกูว่ามึงจะเจอรักแท้เร็วๆนี้ป่าวะ
รักแท้ใช่ไหมคะไม่ใช่รักแร้
ผมกลัวรักแท้แพ้แพ้แบงค์พันนะเนี่ยครับ
รักแท้ครับ
เราใส่ใจเปล่าอ่ะ
อ่ะ
ผมใส่ได้ทุกอย่างครับใส่ใจใส่ในใส่อะไรได้หมดเลยครับ
แต่เราชอบคนใส่ทองอะดิ
โอ้โห
ว้าย <laughs> แต่ผมไม่เป็นสองรองใครนะครับ
แท้คำพูดคำจา
อยากอยากฟังจุ๊บมั่วได้ไหมอะคะ
โอ้ย
มันมันตัวตัวเองต้องจูบผมก่อนนะครับผมแบบไม่
ฮะ
ผมชอบให้ผู้หญิง
เขาไม่เขาเขาไม่เคยจุ๊บใครดิจุ๊บให้ฟังเป็นตัวอย่างก่อนได้ปะ
อืม
<coughs> มั่วมั่ว
อันอันนั้นคือจุ๊บจริงๆใช่ไหมคะ
พี่เล่นไม่ได้เฮียเดี๋ยวเกม
เออครับ
เราเราจุ๊บแบบนี้กับทุกคนปะเนี่ย
ทุกคนครับ
อ่าไม่ครับไม่ครับคนคนเดียวครับ
เออพี่หัวส้มชื่ออะไรคะ
ชื่อเปาครับ
อันอันนี้คือเป็นแท็กซี่ด้วยกันเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราเราทำไมคุณเปาไม่ใส่เสื้อแท็กซี่อ่ะ
ก็ผมเป็น
อ๋อผมไม่อยากให้เขาใส่ครับไม่อยากให้เขามาเปื้อนชุดแท็กซี่อะครับมันดูไม่ดีอะครับ
โอ้
อ่า
จะหล่อไปไหนวะนะ
เราเราไม่ไปทำงานกันหรอคะเนี่ย
แล้วสรุปผมเอาเอาอย่างนี้ผมผมได้เป็นผัวยังดีกว่าตรงๆเลย
<laughs> ไอ้ตอด
เฮ้ยเร็วไปเปล่าเราเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
ไอ้ตอด
ชอบอะไรเร็วๆเสร็จๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตอด
เราอย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์ดิเราต้องค่อยๆไปหรือเปล่า
ไอ้ ไอ้ตอดเฮียใครเนี่ย
อยาก อยากมีความสัมพันธ์แต่ไม่มีไม่มีเพศสัมพันธ์ได้ไหมครับ
ไอ้ตอด เบาไอ้สัตว์
ชื่อเพลงครับเคยฟังเปล่า
อ๋ออ๋อไม่เคยลองร้องให้ฟังได้ไหมคะเดี๋ยวนั่งฟังเลย
โอ้
อยากมีรักแต่ไม่มีเพศสัมพันธ์นะครับลองไปฟังดูครับ
ไอ้ตอดเฮีย
เพลงครับพี่
น้องเอ่อน้องสาวพี่พี่เปาขอโทษด้วยนะครับ
ก็โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับขอโทษด้วยนะครับ
อยากอยากอยากฟังอยากฟังร้องเพลงค่ะ
อ่าตอสมึงต้องร้องเพลงว่ะตอส
ใช่ใช่อยากฟังร้องเพลงอ่ะได้ปะ
ถ้าผมได้ละ
แพ้ด้วยดิผู้ชายร้องเพลงอ่ะเนี่ย
ถ้าผมร้องเพลงแล้วจะได้คุณเป็นเมียไหมอ่ะ
เฮ้ยเรารีบไปเปล่า
ไอ้ตอส ค่อยๆคุยกันดิมึงเขาเพิ่ง
คือเราก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคะพี่พี่พี่แหละพี่
มึงเพิ่งขับรถชนเขาเองนะ
อ่ะเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวผมกลับมาร้องได้ไหมอ่ะ
หัวส้ม
อีกที
ได้ได้ครับได้
พี่ป้าพาผมไปส่งของก่อนลูกค้าโทรมา
ไม่ขอเบอร์เขาไว้อะ
ไม่ผมลิขิตผมลิขิตเดี๋ยวก็มา
เอ้ยสวัสดี
เบิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเจอครับ
สวัสดีครับผม
ไม่ขอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมลิขิต
อ๋
เนาะใช่ไหมคน
สวัสดีครับหมาแก่สวัสดีครับ
อ
สวัสดีครับไม่ขอเบอร์เขาไว้อะ
ไว้ไว้ไว้เจอกันครับ
เจอกันครับไม่ขอเบอร์เขาไว้วะ ไอไอตอนมันไม่ขอเบอร์เขาไว้อะ
เขามีผัวแล้วพี่
ใช่เหรอ
มึงไปไกลๆดิอีเวน เขามีผัวแล้วพี่
ใช่เหรอ
ใช่
มึงรู้ได้ไง
อ่านกมะลิตยูบอกครับ
นกมฤตยู นกอะไรวะนกมฤตยู นกดำๆตัวดำๆอ่ะเหรอ
ใช่ครับผมอยู่ขวามือครับบอกผม
อ๋อโอเค กูของกูไม่เห็นมีใครบอกเลย
ผมมันมันบอกผมไงพี่
ใช่เหรอ
บอกว่ามีมีผัวแล้วงูด้วยตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
เสียอุ้ยเสียเนื้อไปอันหนึ่งพี่มีเนื้อใช่ไหมจะส่งลูกค้าหกอันด้วย
โอ้โหเอ้ย
เอ
ที่กระสาวเนี่ยพลังเยอะจัง
อ เวลาปลดเผื่อสาวแบบมารุมล้อมตบกันแย่งผมไงพี่
อืมเข้าใจ แต่ว่าเราก็คิดถึงกอซ่านะ
พี่เปาวันเนี้ยปณชัยเขาโดเมื่อวานเนี้ยค่าแบ็คค่าแบ็คให้ผมใช่ไหม
กู กูหยอกกูหยอกกูหยอก อ่าว่าไป
วันนี้เขาโดมาให้ผมอีกประมาณสามถึงสี่พันอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้วก็พี่เดโชอีกห้าร้อย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
กูก็โดนให้มึงพันหนึ่งแต่ก็กูไม่ได้ส่งขึ้นจอให้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เขาบอกว่า เขาบอกผม
อืม